ซื้อดอกไม้แล้วบอกให้เขาจัดแล้วเรียกเด็กมาอีกทีหนึ่ง
โอ้โหนี่เข้าคิวให้ดอกไม้เลยนะเนี่ย
คุณค่ะ
เอ๊ะของผมไม่มีเลย อ๋อ
โอ้โหแสดงว่าที่ตาจิตโอ้แม่
มีพวงมาลัยด้วย
เข้ากับดิฉันมากขอบคุณนะคะ
อันนี้ถูกใจเขามากนะเพราะว่าเป็นอาหาร ถูกใจเจนนิเฟอร์มากครับ
ขอบคุณค่ะ นี่อีกขอบคุณค่ะโอ้โหเออนักร้องไม่ใช่ศาลพระภูมิค่ะคุณเอาดอกไม้มาทำไม
ดีมาก
ผัวคะเขาว่าแกหุ่นเหมือนศาลพระภูมิค่ะผัว ขอบคุณค่ะ
มีทุกแบบ
โอ้โหอันนี้ผัวคะเขาว่าแกเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะดอกบัวมาไหว้เมีย
อะไรฮะ นี่ไง เขาเห็นเป็นปูชนียบุคคลไง
คุณค่ะ เขาเอาบัวมาเอาดอกบัวมาบูชาบูชายันดิฉันเหรอคะ
ได้ดอกบัว
ขอบคุณค่ะโอ้เยอะแยะมาก
โอ้โห
โอ้โห
นี่หน้าม้าคุณเยอะจริงๆนะเนี่ยคุณเจนนิเฟอร์
โอ้โห ขอบคุณนะคะโอ้โหโอ้โหขอบคุณ
นี่ลงทุนไปเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ของพี่ตุ่ม พี่ตุ่มเป็นเพื่อนสนิทของพวกเราเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่น่ารักให้เชอรี่เป็นกระจาดเลยเดี๋ยวเสร็จกล้องสารัตแหละเชอรี่เนี่ย
อ๋อครับ ได้อาหาร ได้อาหารอีกแล้วอ่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โหปิ่นมุกลูกโต
โอ้โหเยอะมาก
โตคาเวทีไปเลยค่ะแม่มันพามาดูตลอด
อ่ะเดี๋ยวผมไปพักแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ นี่ฉันจะเล่นค่ะนี่ฉันจะเล่นคุณคะ
ครับ เอาถึงตาผมแล้วเหรอ
อันนี้ของใครอ่ะ ของใครคะ
โอ้โห